วัตถุมงคลรูปแบบใหม่ที่ทาง CHENYAA ได้สร้างคือพระกริ่งรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ รุ่นกันภัยครอบจักรวาล พุทธคุณของพระกริ่งนั้นมีความเชื่อกันมาอย่างยาวนาน หากผู้ใดศรัทธาและได้บูชาหรือมีไว้ครอบครอง จะทำให้มีความสุขและนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้ พระกริ่งมีพุทธคุณที่เลื่องลือด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ รักษาโรคร้ายต่างๆ ตามความเชื่อโบราณอาจารย์จึงนิยมนำพระกริ่งมาแช่น้ำสะอาดบริสุทธิ์แล้วอธิษฐานทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์แล้วดื่มกินด้วยความเชื่อว่าพุทธคุณของพระกริ่งจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ นอกจากนี้พระกริ่งยังมีพุทธานุภาพช่วยขจัดอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เมื่อใช้ชีวิตอยู่ในคันลองแห่งธรรม อธิษฐานปรารถนาสิ่งใดย่อมสำเร็จดังความปรารถนาทุกประการได้ พระกริ่งแก้ว รูปลักษณ์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ รุ่นกันภัยครอบจักรวาลนี้เป็นครั้งแรกที่ได้สร้างขึ้นด้วยการแกะรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ท่านด้วยแก้วแท้ ใต้ฐานได้บรรจุด้วยลูกแก้วจักรพรรดิซึ่งทาง CHENYAA ได้สร้างขึ้น2ขนาด โดยสร้างหน้าตักขนาด3นิ้ว ได้บรรจุลูกแก้วจักรพรรดิแก้วแดงกันภัยหลวงปู่ดู่ไว้ใต้ฐานองค์รูปลักษณ์ขององค์หลวงปู่ดู่ท่าน และหน้าตักขนาด2เซนติเมตรได้บรรจุลูกแก้วจักรพรรดิเล็กจิ๋วพลังจักรวาลไว้ใต้ฐานองค์รูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ท่าน วัตถุประสงค์ในการสร้างพระกริ่งแก้วรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ด้วยปัจจุบันมีโรคภัยต่างๆเกิดมากขึ้น มีโรคระบาดเกิดขึ้น อีกทั้งเพื่อเป็นกำลังใจ เสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้บูชา โดยใช้เป็นสื่อเพื่อให้จิตมีที่ยึดเกาะ ให้จิตอยู่กับพระ เพื่อเป็นพุทธานุสติ เพื่อจะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เพื่อให้มีสติกำกับใจ ปัญหาใดๆที่เกิดขึ้น ก็จะสามารถแก้ไขให้ผ่านไปได้ จะหาทางออกได้ด้วยสติปัญญา และมีกำลังบารมีรวมขององค์หลวงปู่ดู่ท่านช่วยเสริม เมื่อจิตของเราอยู่กับพระ อยู่กับองค์หลวงปู่ดู่ท่าน จิตอยู่กับคลื่นบุญได้ตลอด จิตจะมีกำลัง จิตจะเกิดการตื่นรู้ ปัญญาจะเกิดขึ้น จะช่วยให้ใช้ชีวิตในทุกๆสถานการณ์ได้อย่างดี จิตจะเข้าใจ ตามความเป็นจริง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยเหตุและผล สามารถเตรียมความพร้อมและปรับตัวได้ทุกเหตุการณ์ จะอยู่ได้อย่างปลอดภัย ทาง CHENYAA ได้รับความเมตตาอย่างสูงสุด อนุญาตให้สร้างพระกริ่งแก้ว รูปลักษณ์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญขึ้นมา เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้เช่าบูชาตามความตั้งใจ และใช้พระกริ่งแก้วรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ท่านให้เกิดประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ในการสร้างพระกริ่งแก้วรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อทำงานน้อมถวายบูชา พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่ดู่ได้สำเร็จ เพื่อทำประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมให้ได้ต่อเนื่อง เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง สืบไปจนครบ 5,000 ปี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาอธิษฐานจิตพระกริ่งแก้ว รูปลักษณ์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญสำเร็จครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ดู่ด้วยเสียงกล้าวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ ทาง CHENYAA ขอให้กัลยาณมิตรและญาติธรรมทุกๆท่านที่ได้บูชาพระกริ่งแก้ว รูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ท่าน และวัตถุมงคลที่ทาง CHENYAA ได้สร้างขึ้น น้อมถวายงาน บูชาองค์หลวงปู่ดู่ท่านทั้งหมด จงเป็นประโยชน์ต่อผู้บูชา ทั้งทางโลกและทางธรรม ได้อย่างสูงสุดทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณและอนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ